สวัสดีครับ ช่องสุริยะนะครับซาว Channel นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวนะครับ ดอกลำโพง นำ12 นิ้วโครงหล่อนะครับ ค่าย KANE นะครับ KA 22 Mark II นะครับ Power อยู่ที่ 250 วัตต์ถึง 400 วัตต์นะครับ ที่ 8 ohm นะครับ เดี๋ยวสเปคผมขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ ก็เป็นดอก 12 นิ้วโครงหล่อนะครับ เสียงกลาง ไว้คอ 3 นิ้วนะครับ ไว้คอ 3 นิ้ว ดู spider นะครับ spider โอเคครับ ขั้วลำโพงก็เป็นแบบ กดนะครับสปริงนะครับ binding post นะครับ ก็เป็นค่าย KANE นะครับ KA 22 Mark II ตอบสนองที่ความถี่นะครับ 45 ถึง 45 เฮิรตซ์ถึง 2.5 k เฮิรตซ์นะครับ ค่า sensitivity อยู่ที่ 99.7 dB นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าท่านไหนสนใจ เดี๋ยวผมทิ้งลิงค์สินค้าไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปเช็คราคา และสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ 12 นิ้ว KA 22 Mark II ค่าย KANE ครับ โอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวมีคลิปเสียงให้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ